อ้ยถือของหนักแบบนี้นะครับผม ในกรณีเนี้ยเสี่ยงจะเป็นนิ้วล็อกได้ ในกรณีที่เราไปตลาด แฟนเราให้ถือของแบบเนี้ยของหนักๆไม่ว่าจะเป็นผักปูปลา หรืออะไรก็ตามนะครับผม แล้วมันหนักแล้วนิ้วเราเนี่ยต้องรับรับน้ำหนักแบบเนี้ยนะครับผมภาระแบบเนี้ย เป็นครึ่งชั่วโมงหรือบางทีก็เป็นชั่วโมงเลยครับผม มันทำให้เราเนี่ยเสี่ยงเป็นนิ้วล็อก แล้วจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ตัวช่วยก็คือสิ่งนี้ครับผม นี่ครับผมแกลลอนเก่าๆนะครับผม ผมก็ไปเก็บมาได้นะครับนี่นะฮะที่ผมเคยเคย diy มาแล้วนะครับ แล้วมันเหลือนะฮะก็เอามาเป็นตัว diy จะทำยังไงมาดูในคลิปเลยครับ ในส่วนนี้ผมจะตัดตรงที่ยื่นออกมาเลยครับผมเนี่ยตัดออกเลยนะครับ ตัดออกแล้ว แล้วก็ตัด ตรงนี้ออกให้หมดครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปแต่งเติมค่อยอันนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราต้องทำบากตรงนี้ครับ นี่ นะฮะ บากได้แล้ว ผ่าครึ่งได้แล้วนะครับผมนี่ครับ ผ่าจนถึงนี่เลยถึงนี่เลยนะครับผม ไปวิธีตัดไปครับ หลังจากนั้นเราจะตัดส่วนตรงนี้ออกครับ นี่ครับ อุปกรณ์ save นิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะใช้งานให้ดูว่าใช้ยังไงครับ พอถึงตลาดเราซื้อของเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับผมสอดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผมมันจะไม่เจ็บแบบนี้นะครับเนี่ย วันนี้เราต้องใช้พลังนิ้วนะครับโอ้ย เนี่ยถือมือเดียวได้เลยครับผมสบายๆครับนี่ครับ ก็เป็นการเอาของเก่าๆนะครับ มา reuse มาทำให้เกิดผลประโยชน์เอ้ยมาทำให้เกิดประโยชน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับผม ทำจริงๆทำแป๊บเดียวนะครับผมแต่ว่าของผมคือมีดมันเอย มีดมันไม่ค่อยคมนะครับผมก็เลยช้าหน่อยนี่ลองทำดูครับผม ไอเดียเจ๋งๆป้องกันนิ้วล็อกครับผม